สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ VIP วันที่ 28 เดือน 12 ปี 67 นะครับผมนะสำหรับเมื่อวานนี้ก็เข้าเป็นตัวกันเนาะตัวกันก็ฟันถูกอยู่นะ ฟัน 7 นะ 0 4 7 5 3นะ47 นะ เป็นตัวกัน เลข 3 ตัวนะ เลข 3 ตัว ไปไม่ถึงทุกคนนะ 7 มานะ 4 มา 0 มานะ แต่ผมไปไม่ถึงนะ ผมมี 7 1 0 7 2 0 7 3 0 นะ ไม่ถึงเลย ไม่ถึง 4 3 ตัวนะ ดาวโจนส์ปกติกับดาวโจนส์ VIP นะ 3 ตัวนะ ได้แค่เกือบ ได้แค่เกือบจริงๆดาวโจนส์ VIP ครับผมเด่นวันนี้ก็จะเป็น 1 นะครับผมนะ 1 กับ 0 1 กับ 0 นะครับ ก็จะมี 17 18 13 07 08 ตามด้วย 03 ตัวกันนะครับก็จะมี 14 04 15 แล้วก็ 05 นะครับผม 1505 นะครับ ตัวฟันนะเป็นเลข 1 เป็นเลข 1 นะครับ ก็จะมี 17 18 13 17 18 13 แล้วก็ 07 นะครับผมขอให้มี 1 มาครับผมนะ ขอให้เป็น 1สำหรับดาวโจนส์2ตัวครับผมนะ จบไปแล้วต่อไปมาดู 3 ตัว 3 ตัวขอให้มี 1 มา 3 ตัวเน้นที่ 1 นะ 1 7 8 1 7 3 1 7 4 1 8 3 1 8 4 แล้วก็ 1 3 4เน้นที่ 1 นะครับผม ดาวโจนส์ปกติกับดาวโจนส์ VIP นะ เด่นเหมือนกันเลย เหมือนกันเลย 2 ดาวโจนส์นี้ก็ออกคล้ายๆกัน ออกคล้ายๆกันจริงๆ สังเกตดูได้เลยสำหรับแนวทางนะครับ ก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยครับผมนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ